ก่อนอื่นผมอยากให้คุณลองจินตนาการถึงเรือรบขนาดใหญ่วิ่งให้เห็นกลางทะเล ที่สามารถส่งเครื่องบินได้ใช้เป็นฐานบินลอยน้ำได้จริงๆ เรื่องแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนักในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ แต่ว่าไทยมีตัวอย่างของเรือแบบนี้อยู่ ซึ่งก็คือ เอช ที เอ็ม เอส ชครีนารูเบตหรือเรียกในภาษาไทยว่า เรือหลวงจักรีนฤเบศร ในคลิปนี้ผมมาจะพูดถึง ประวัติคร่าวๆ ข้อมูลทางเทคนิค สมรรถนะ ประสบการณ์ใช้งานจริง ข้อจำกัด ค่าใช้จ่าย ราคาที่เป็นที่ทราบ บทวิเคราะห์ ว่าเรือแบบนี้คุ้มหรือไม่ในบริบทไทย เริ่มเลยครับ ขีดขีดขีด เริ่มจากประวัติ พื้นฐานของชครีนารูเบต โครงการเริ่มขึ้นในต้นปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เอส ไทยเซ็นสัญญากับบริษัทบาซาน ปัจจุบันคือนาแวนเทีย จากสเปนเพื่อสร้างเรือลักษณะคล้ายกับเรือปรินซิเปเดอแอสตูเรียสของกองทัพเรือสเปน การวางโครงสร้าง Laying Down เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เรือถูกปล่อยลงน้ำ launch เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เรือถูกส่งถึงไทยและเข้าประจำการอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ตามข้อมูลแหล่งเปิดเผยค่าใช้จ่ายในยุคนั้นคือประมาณ สองร้อยแปดสิบห้า ล้านดอลลาร์สำหรับการก่อสร้างเรือลำนี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม จากจุดเริ่มต้นตั้งใจให้เป็นเรือบรรทุกเครื่องบิน เบา สำหรับราชนาวีไทยแต่ในทางปฏิบัติมันประสบปัญหาหลายเรื่องซึ่งผมจะอธิบายในหัวข้อด้านล่าง ขีดขีดขีด ข้อมูลทางเทคนิค สมรรถนะ ผมจะไล่ข้อมูลเทคนิคของเรือลำนี้ ซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจว่าในทางปฏิบัติ มันทำอะไรได้บ้างและอะไรที่เป็นข้อจำกัด ขนาด การเบี่ยงจ่าย โครงสร้าง เมื่อน้ำเต็มลำ Full Load จักรีนฤเบศรมีน้ำหนัก displacement ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบหก ลองตัน ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ตัน ความยาวโดยรวม Overall ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดหกห้า เมตร ความกว้างสูงสุด beam ประมาณ สามสิบจุดห้า เมตร ระดับความลึก Draught ประมาณ หกจุดหนึ่งสอง เมตร ระบบขับเคลื่อน ความเร็ว ระยะทางเดินเรือ ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบ ซี โอ ดี โอ จี Combined Diesel or Gas คือมีทั้งเครื่องดีเซลและกังหันแก๊สรวมกัน เครื่องดีเซล บาซาน เอ็ม ที ยู หนึ่งหก วี หนึ่งหนึ่งหกสาม ที บี แปดสิบสาม ให้กำลัง ห้าพันหกร้อย บี เอช พี ต่อเครื่อง ใช้ในโหมดเดินเรือช้า เครื่องกังหันแก๊ส จี อี แอล เอ็ม สองห้าศูนย์ศูนย์ ให้กำลัง สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส เอช พี ต่อเครื่อง ใช้ในโหมดเร่งความเร็ว ความเร็วสูงสุดสามารถถึงเครื่องหมายตัวหนอน ยี่สิบห้าจุดห้า นอต ประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดสอง กิโลเมตร ชม ความเร็วเดินเรือโดยทั่วไป cruise โดยใช้ดีเซลอยู่ที่เครื่องหมายตัวหนอน สิบเจ็ดจุดสอง นอต ระยะทางเดินเรือต่อเนื่องสูงสุด ประมาณ หมื่น ไมล์ทะเลเมื่อวิ่งด้วยความเร็วเครื่องหมายตัวหนอน สิบสอง นอต กำลังพล ความจุ เครื่องบิน ลูกเรือ ประมาณ หกสิบสอง นายในตำแหน่งนายพล สามร้อยเก้าสิบสาม นายในตำแหน่งลูกเรือ และ หนึ่งร้อยสี่สิบหก นายเป็นลูกเรืออากาศ aircrew เรือสามารถบรรทุกบุคลากรเสริมได้ถึง เครื่องหมายตัวหนอน หกร้อยเจ็ดสิบห้า นาย เช่นทหารราบเรือ โครงสร้างสำหรับการขึ้นบิน มี ski jump สิบสอง องศา ski jump ramp บนดาดฟ้าเพื่อช่วยให้เครื่องบินแบบ V S T O L ขึ้นบินได้ ลิฟต์ยกเครื่องบิน มี สอง ตัวความสามารถยกได้เครื่องหมายตัวหนอน ยี่สิบ ตัน พื้นที่ hangar สำหรับเครื่องบิน พื้นที่รองรับได้เครื่องหมายตัวหนอน สิบ ลำในโรงเก็บ hangar วางแผนให้รองรับเครื่องบิน V S T O L ประมาณ หก ลำบวกเฮลิคอปเตอร์ สี่ถึงหก ลำโดยรวมแล้วอาจทำงานกับเฮลิคอปเตอร์ได้ถึง เครื่องหมายตัวหนอน สิบสี่ ลำในสถานการณ์ฉุกเฉิน อาวุธ ระบบป้องกัน อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อาวุธหลักเป็นอาวุธป้องกันตัวเช่น ศูนย์จุดห้าศูนย์ Caliber Machine Gun สอง ชุด ยี่สิบ มิลลิเมตร Autocannon สี่ ชุด Matra Sadrau สาม ชุด สำหรับยิง Mistral Surface to Air Missiles มีการเตรียมไว้ แต่ไม่ได้ติดตั้งใช้งานปกติ สำหรับระบบ วี แอล เอส Mark สี่สิบเอ็ด สำหรับยิง Sea Sparrow ระบบเซ็นเซอร์ เรดาร์ ระบบ Hughes เอส พี เอส ห้าสิบสอง ซี Air Search Radar Navigational Radar Kelvin Hughes หนึ่งพันเจ็ด และอุปกรณ์ปล่อยแผ่นลวง ลูกระเบิดหลอก Decoy เช่น เอส อาร์ บี โอ ซี Launcher เอส แอล คิว ยี่สิบห้า Tow Decoy มีการอัปเกรดระบบควบคุมคำสั่ง Command and Control ในปี สองพันสิบสอง โดยบริษัทซาบให้รวมระบบ เก้า แอล วี เอ็ม เค สี่ และเรดาร์ Sea Giraffe เอ เอ็ม บี ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีการเชื่อมโยงข้อมูล Data Link ระหว่างไกรเพนไฟเตอร์และเรือชคริ เรือลาดตระเวนอื่นๆ ขีดขีดขีด ประสบการณ์ใช้งานจริง ข้อจำกัดที่เกิดขึ้น แม้ว่าชครินารูเบตจะมีศักยภาพทางเทคนิคที่น่าสนใจ แต่ในทางปฏิบัติมีหลายปัญหาที่เกิดขึ้นซึ่งทำให้การใช้งานจริงถูกจำกัดมาก หนึ่ง ปัญหาชิ้นส่วน อะไหล่ การบำรุงรักษา เครื่องบินแฮเรีย เอ วี แปด เอส มาตาดอร์ ที่ไทยซื้อใช้มีปัญหาด้านอะไหล่และชิ้นส่วนซ่อมบำรุง ทำให้เครื่องบินหลายลำไม่สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง รายงานระบุว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มีเพียงหนึ่งเครื่องจากทั้งหมดที่สามารถบินได้จริง สุดท้ายเครื่องแฮเรียทั้งหมดถูกถอดออกจากบัญชีใช้งานในปี สองพันหก เนื่องจากปัญหาด้านอะไหล่และต้นทุนซ่อมบำรุงสูง สอง งบประมาณ ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน หลังวิกฤตเศรษฐกิจเอเชีย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ไทยเผชิญปัญหางบประมาณทำให้ไม่มีเงินเพียงพอในการใช้งานเรืออย่างเต็มที่ มีรายงานว่าเรือลำนี้มักจะออกทะเลวันละไม่กี่ครั้งต่อเดือนเพื่อฝึกซ้อม และมักจอดอยู่ที่ฐานเป็นเวลานาน ส่วนหนึ่งจึงถูกใช้เป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวเมื่อจอดอยู่ที่ฐานเรือ สาม การเปลี่ยนบทบาท การใช้งานจริง หลังจากแฮเรียถูกยกเลิกการใช้งานเรือก็ถูกปลดบทบาทลง เปลี่ยนมาเป็นเรือเฮลิคอปเตอร์ Helicopter Carrier เป็นหลัก เรือใช้สำหรับภารกิจช่วยเหลือภัยพิบัติ Disaster Relief การลำเลียง สำรวจ งานมนุษยธรรม และอื่น ๆ ในหลายปีที่ผ่านมามีการใช้เรือในวันฝึกการเข้าร่วมการซ้อมร่วมกับชาติอื่น ๆ Joint Exercise เช่น PASSEX CARAT Guardian C และอื่น ๆ สี่ ประสิทธิภาพ ข้อได้เปรียบที่ยังอยู่ แม้เครื่องบินแฮเรียไม่สามารถใช้งานได้แล้วเรือยังคงสามารถใช้เฮลิคอปเตอร์ได้หลายลำ ศักยภาพในการเป็นฐานลอยน้ำทำให้ในกรณีฉุกเฉินหรือภัยพิบัติสามารถเป็นศูนย์